สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาชมอีกหนึ่งเกจิหนึ่งอาจารย์สายแพร่ครับหลวงปู่มั่น วัดชัยสิทธิ์ อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ปีสองห้าหนึ่งแปด บล็อกนิยมไข่ปลาเล็กไข่ปลาเล็กตรงไหนครับนี่ครับไข่ปลาเล็ก สระอุยาวครับสระอุชนขอบไข่ปลาเล็กเหรียญรุ่นนี้สร้างด้วยกันสี่เนื้อนะครับเนื้อทองคำ ตามจำนวนสั่งจอง เนื้อเงิน สามร้อยเหรียญ เนื้อทองแดงกับเนื้อนวะรวมกันห้าร้อยเหรียญครับ อันนี้คือเนื้อทองแดง ก็เป็นหนึ่งในห้าร้อยเหรียญนะครับเขาสร้างรวมกันนวะกับเงินนวะกับทองแดง ห้าร้อยเหรียญแต่ไม่ทราบว่าอันไหนมากไหนน้อยกว่ากัน อันนี้คือบล็อกนิยม ในตลาดก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนักนะครับ ผมได้มาเหรียญเดียว ได้มานานละ ยังไม่ได้ปล่อยให้ใคร หาองค์ที่สองไม่ได้ หลวงปู่มั่นมรณภาพปีสองห้าสามแปดนะครับเกือบเกือบจะสามสิบปีแล้วครับ นานๆได้สักองค์กับเหรียญนี้ ในตลาดในกลุ่มไม่สายก็ไม่ค่อยจะเจอนะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกที่กรุงเทพนะครับศิษย์ สายกรุงเทพ จัดสร้างและก็นิมนต์หลวงพ่อมาปลุกเสกที่กรุงเทพ และเหรียญรุ่นสองก็เอาบล็อกเนี่ยไปทำใหม่นะครับเอาไปทำที่วัด ชัยชัยสิทธิ์นะครับชัยสิทธิ์นะครับ บล็อกเดียวกันเอาปีเดียวกันแต่คนละวาระ เหรียญรุ่นรุ่นสองแค่รุ่นแรกแหละแต่เป็นบล็อกสอง อันนี้เป็นรุ่นแรกบล็อกแรก สร้างที่กรุงเทพครับเหรียญรุ่นนี้ สวยครับดูกากบาทตรงนี้ครับเนี่ยจะมีแค่ เห็นกากบาทนะครับ สองในเจก็ ไม่ค่อยเก๊นะครับเก๊ไม่ค่อยมี แต่มีเก๊นะแต่ไม่ค่อยเจอเก๊ เพราะมันเจอน้อยครับเหรียญรุ่นนี้คนก็ยัง ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊แต่พระแท้ก็อย่างนี้นะครับรอยตัด ธรรมชาติของรอยตัด หักครึ่งรอยตัดหักครึ่ง ไม่ตัดเต็มใบ ตัดหักครึ่งตัดหักครึ่งครับพระปีหนึ่งตัว นี่ก็ผิวเปิดหน่อยหนึ่งทองแดง ลมดำหลุดไปบ้าง แต่ยังไม่ผ่านการใช้ สภาพยังสวย ครับ ในสายก็ยัง ไม่ค่อยเจอนะครับดูรอยตัดแบบนี้นะครับนี่ ชัดๆแบบนี้ครับ นี่ครับนี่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  พระแท้ต้องรอยตัดแบบนี้นะครับ ยังไม่สวยที่สุดก็ยังดีครับที่มีครอบครองไว้หนึ่งเหรียญ หนึ่งในห้าร้อยเหรียญ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป